交换我余生所有欢喜。
คอเจ้ายังอักเสบกินช้าๆ
ช้าไม่ได้
ฟังสิ
ได้ยินเพลงไหม
อืมอากาศก็ดี
เพราะ
ไพเราะเหลือเกิน
อุ้ย
เพราะมาก
นะโอ้ย
อุ๊ยได้ยิน
ตู้ฉาง
นึกว่า
ไหม
เฟิง
คาถา
ได้ยินไหม
เสียงกระจุกอยู่กลางคัน
ขุนแผนซะอีก ช่างไพเราะจริงๆเพราะมาก
ชอบมากเลย
เหมือนกำลัง
เลย
เนี่ย
กังวลและโกรธแค้น
ดังมาจากทางนู้น
สนอจับใจ
เฮ้ยเพราะจริงๆเลย
อื ม
มามายืนฟังกัน
อืม
โอ้เก่งมากเลยเนี่ย
อ๋อ
ไม่เลว
อ๋อ
หัวใจร้องดัง
อ๋อ
สนอหูทีเดียว
ไพเราะเหลือเกินโดดอีดง
นั่นน่ะสินะ
ฮะ
ไปเถอะ
ไปฟังใกล้ๆไป
อ่ะอ่ะ นายท่าน
เอ่อ เท่าแก่เอ่อเท่าแก่ไม่ทราบว่ายอดฝีมือคนไหนดีดผีผาอยู่เหรอ
อ่ะ เออ ขออภัยด้วยข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
คิดว่าเป็นแขกนะ
อ๋อ
น่าจะเป็นแม่นางคนหนึ่ง
อ๋ออ๋อ
เชิญเชิญเชิญ
อ๋อ
อ่ะ
เอ่อดูนี่หน่อย
อ๋อ
หรือว่าจะเป็นแม่นางในภาพนี้
เอ๋เอ๋
ฮะ โอ้ย
พันเอ๋อ ตื่นแล้วเหรอ
เหมือนจะได้ยินอินจางดีดผีผา
ใช่แล้วนางเอง ลุกขึ้นมาก่อน หิวแล้วสินะ
ข้าไม่หิว แต่ข้าอยากกินอะไรหน่อย
ข้ายืมใช้ห้องครัวที่นี่ต้มโจ๊กปลามา เจ้ารีบกินเถอะ คอเจ้ายังอักเสบกินช้าๆ
ช้าไม่ได้ จะให้โอหยางซี่รู้ไม่ได้ว่าข้ามาล้มป่วยเพราะเขา เขาต้องกินเยอะๆ ทำแบบนี้ถึงจะหายเร็วขึ้น
พ่านเอ๋อ
ข้าไม่เสียใจเลยสักนิด จริงๆนะ
เสียใจให้คนแบบนี้ไม่คุ้มค่าหรอก พ่านเอ๋อ เจ้าต้องรีบหายนะ พวกเราถึงจะ